มาพี่น้องเนาะมาต่อกันอีก สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงเนาะตอนช่วยๆแล้วพี่แบบนี้พี่น้องเลยเนาะ มาเบิ่งกัน
แล้วพอเอ้ย
<laughs> โอ้ เต้นดงเด้งดงเด้ง โอ้โอ้โอ้
โอ้บ่ค่อยใหญ่แท้เลย หมูกินอีกได้สิเนาะ
โอ้ปลาซิวงามแท้นี่ อู้มึงไง ก็ช่วยอยู่
โอ้ มันก็ไปว่า อันค่าโต้มันอยู่แต่โต
ให้ลงมาทำ โอ้ยมันจะเป็นยังได้หันเบากัน
อู้คุณน่ะผู้ช่วยอยู่
จับท่า
ไปไวเลยพนักแล้วพอ
เห็นบ่บ่เห็นบ่
<laughs> เห็น
ไวไวเลยพอ
บ่ลงได้
ทำไม
<laughs>
ฟังนะ
หนักดิ
โอ้
มีโดได้พอไว้ได้พอ
ให้น้องคนแม่ไปเลยนะ
โอ้ปะคอออกแล้วล่ะ ย่อขึ้นย่อขึ้น
เฮ้ยนะจับดีๆดีกว่านะ
<laughs>
มันนักเลยพอ
นะ
ไหวแล้วไวไว
อึบ บัตรละตา ได้บัตรละตา
คืนมาแต่ล่ะเอ้ย
<laughs>
ตาตาบอดได้กูเอาอยู่ ตาบอดต้องน้ำหรือว่าว่าไปเติม
ฮึบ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 อีกบัตรหนึ่งฮึบ
เอาเอ้ยตายแล้วนะไปได้หัน
มึงจับเด้อบัดนี้เนอะ
เออเออเออ
มึงเป็น
<laughs>
เอาแล้วบัดนี้
คนเอากูสิจับ
บ่ได้บ่ได้นะ
ปลาเค็งตรงง่ายลงไปละล่ะเอ้ย
ไม่ได้ไหม
น้ำมันแห้งพอที่หลีเนี่ยน้ำบ้านมาอีกเลย
น้ำบ้านไม่อีกได้ครับ
น้ำลายมันนี่พี่น้องไล่ปลาอยู่ ผูกบัดซิว
ฮะ บ่เวลานั้นน้ำลายแล้วใครพร้อมเมียนว่ามัน
เงินน้ำไหล
ต้องจังว่าทางทางต้มสอน
ที่ว่าตกน้ำเลยนะไปจะหึงมึงว่าว่ะ
ตัวใหญ่
เที่ยวไปเช่าให้กูฮักจนจะฮักว่ะบักเรือพูดว่าบักเรือว่ะปลาบักเรือว่ะ เรือ
แม่นเลย
ใช่ปลาเจ้านะ
ปลาไม่จะบักเรือแล้วว่ะ
เฮ้ยมันตื่นนึกที่ว่าป่าแลนนะ
มึงจะเฮ็ดนากูตีห่วงได้หน่อย
ถูกกันแล้ว
ได้ป่ะของเจ้านะ
นี่
เฮ้ยมียังปลาคอตัวเดียวจังวะปลาตะบอด
ว่าแล้ว
ตะบอดมันหลงลงเลย
<laughs>
ว่าแล้ว
ใช่แหละคือไอ้ยักษ์
มันขิงพัดดันนะ
เด้น่ะเอาให้มาปิ้งกิน
โอ้ยนะเอาให้เราเนี่ยแม่
ปลาคอตัวเดียวมันหลงลงอย่างมันนะ
เอาให้ปลาซิวนะพี่มุกนะ นะ
จะเอาไปใช้ปลาซิวเอาปลาขาวให้เขาเอาเอาไปใช้ปลาซิว
น่ะปลาขาวเด้
เออ เอาปลาขาวให้เราแน่มึงเนี่ยจักกระปูจักช่างปนกันเนี่ย
แต่บุปี้เนี่ย
เอาบ่ป่านี่ว่าปิ้งบ่ปิ้งบ่
<laughs> ตาบอดอีรอแล้ว
โอ้มึงปีเนี่ยเนาะเขา
ปิ้งแม่ถ้าปิ้งอยู่นี่เป็นยังไงนี่ไพ่มีอยู่สิ
เขานี่ให้เมื่อน้ำลานเลย
เออให้เรามาปิ้งอยู่เพื่อนแล้ว
มันว่ายากนะเดี๋ยวนี้
อีว่าแล้วนะข้าวน้ำก็มีได้อยู่นี่ก็สิเนาะ
เพิ่นมาอยากลุกผือ
เขาก็มีได้อยากกินกินแล้วนะก็บ่เมื่อ
แจวกับพี่แหละตี
อืม
โอ้เขาแม่นว่าเขานี่ยังอยู่เฮือนนั่นห้วย
สิเมื่อบ้านน้อยเพิ่นว่าดีๆนะ
บ่มือ เออโมเทพสิไปท้ายคลิปบาดดีว่า
อืม น่ะปิ้งทำสิปิ้ง
เอาเฮ้ยตกได้เฮ้ยตัวนี้
กับปิ้งนี่กินอยู่
เอาสิปิ้งยังไง
น่ะ
อืม
ท่านอยากกินข้าวก็ยังเหลืออยู่ได้น่ะ
กินได้ไหมกับตัวอยาก
กินไหม
โอ้ยปิ้งไม่เลยเนาะ
ปิ้งไว้ก็ได้เสียบเขาเดียวนี่นะ
อ้นผ้าเว่าอยู่ผ้าผ้าเอา
อืม
มาปิ้ง
อืมกินนี่น่าแห้งเลย
บันไดสิปิ้ง
ทีกินคนจะตรง
กินไหมเฮ้ย
ห้องห้องก็
นี่นะ
นี่นะเอาปลายังอยู่ไหน
นี่น่ะ ยังอยู่น่ะแก้วกันน่ะ
นี่นัดแก้วก็มีเอากินรถเอา
เราไปจี้ก่อนเด้อ
ที่มาลักกินอยู่พี่ ปิ้งมันยังมากินรถเอา
มาจี้ก็ยา
พี่ก็เอานะหัวนะหัว
ด้วยก็เอาไปชองโตประมาณไปกินกูว่ากินได้แม่กินได้แม่บอกกินได้
นะ กินเด้อกินแม่กินห้องท้องก่อนอย่างอย่างเมื่อ
ตายช่างอันนั้นว่ามั่งกระแทะอันนี้ว่า
ผู้ปลากับพี่น้องเลยเนาะปลาซิวปลาขาวน้อยโมเมนต์ปลาซิวเนาะ
อืม อืม
อ้านี่นะเป็นแทนอยู่ลงอีกอ่ะ มันจะไปเอาเด้อวันนี้เด้อจะห่อคือหมูแผ่แม่เดี๋ยวจะน่าแห้งเลยดีกิน
นักได้หล่ะเลยพ่อได้เด็กนะ
อืม
เจ้าก็เสียบปิ้งแน่แม่นี่ ปิ้งค่ะ
น่าสิปิ้งฮะ
มันสิยากจังเลย
ปิ้ง
ฮะ ปลานะกินนี่นะ
ปลาแล้วปลาเนี่ยลงเลยเลยเฮ้ยนะ
ปลาแล้วคุคิวคุคิวน่ะนะ
นี่คิดว่าไปช่างกันหรือว่า
ท่านก็ได้ขึ้นนะว่าอยู่ท่าช่องอยู่นี่นะ
ไม่ใช่ได้ขึ้นยังแค่เดี๋ยวปุ๊บตูบแล้วเท่าเอ้ย
เนาะ
นั่งท้องอยู่เนี่ยตั้งเต้น
อืม
กินนะลุง
เอาเต้นเจ้าอยู่นะ
อืม ขึ้นหมดแรงเอา
ปุยปิ้วปุยปิ้วอยู่
ตายหมดแล้วกูบอกอยู่ <laughs> ลุกปักมือนั่นจะจะให้คืนนี่จะจะตายพี่มา
เล่นเล่นเล่น
คุณน่ะกินพูดพูดพูด
กินอยู่พี่ พี่มากินอยู่พี่เอา
กูยับก็ได้มานั่งเป็นหมู่เลยหารอการครบ
เออมานั่งด้วยแล้ว
อืม
เอา
เอาอยู่เนาะ
เฮ้ยเจ้าบ่นั่งพูด
มากิน มากินอยู่พี่ได้เฮ้ย
น่ะ คุณน่ะกระโตกเข้า
พี่พาเข่าอยู่พี่
กินโดดกินโดด
กินโนด กินโนด
<laughs> พอมีแหงอย่างเมื่อ
น่ะ
อยู่โลกคืนนี้ โลกร้อนนี่ เมื่อไหร่ โลกร้อนเห็นนั่นกูสิโลกบัดสองคนนี่
<laughs> เอ้าจานลงก็ได้กินไป
เนี่ยมันเห็นแดงมันยังว่าหันยังว่า
เออกินโนดกินโนด เออ
ไม่ลูกน้องที่ก็เห็นเขาเขียน
เดี๋ยวถามเบิ่ง
ไม่ดู
กูคิดว่ากูเด้อกูไม่เอาเด้อว่ะ
ประตูย่ออีกบาทหนึ่งพี่น้องเลยเนาะ
ให้หัวมันอยู่ที่นี่เอาชมตู
มาพี่น้องเลยรอบสองว่ะ
ปล่อยให้ตรองค่าซะอย่างใด
อืม
นี่ก็ให้ตรองค่าเนี่ยเป็นยังดอกเลย
ตัวใหญ่แท้นี่
อ่า
ผู้ได้นางดอกทุ่มผู้ได้ล่ะมันบ่เห็นได้นางทางนี้
ตัวนั้นใหญ่รู้บาน
เออแม่งเอาเลย
เอาเอาปลาไป
เพราะเอาแล้วตะโก้กัน
กินได้ไหมกินไหมกูอยากเขาก็กูเลยงามเลย อยู่ไปเว้ยมึนมั่งได้
ตัวตะโก้ตัวน่ะใหญ่ดีตัวน่ะ
ได้บอก
โอ้โหโอ้
กูอยากมันเต้นไปเด้
หืม
เอาคือบอกเบิดปลาซิวน่ะ
โอ้มาเบิดปลาเลยโอ้
บ่บ่ อยากมาพอไปได้พอ
นั่นน่ะ
<laughs> อู้ปลาคอใหญ่
เนาะ ไปไปไปอยากมันเต้น
ผู้น้ำกับพี่น้องเลยเนาะ
มันก็กลัวจะของข้า
โอ้ยปวดแขนผ้าได้ภาษาไทยอะไรตัวโต
ว้ายน้ำลายแล้วบัด
ตะโก้
น้ำลายกว่าเก่า
นี่ตะโกนไงครับ
พอไงเออใช่นี่ดูล่ะ
โอ้ยอันต่ำชีวิตเนาะคุยเป็นพวก
เออ
นี่
น่ะปลาคอใหญ่อู้
เอาทั้งหัวมันลงดูล่ะเจ้าเอาปลาเจ้าจะเคยใช้ชัดเลย
เออใช่ก็ได้ตีเรียกเอานะ
เออ เออ
<laughs>
เออทำได้ที่ใช่แล้วมีมีแล้วทำมา
เอาน้ำทำนี่พอดีเอาเลย
เอาเจ้าอยู่เก้าคนนี้เอาน้ำลายที่จะเรื่อง
แม่เอาในกระปูใช่ไหมเอาพ่อข้างอะไร
คือแต่ว่าเฮ้ยอ่ะ
บางไว้เจ้าก็ได้
เลือดหอมมันห่อนเลย
เป็นอะไรเนี่ย
หอมมันห่อน
มันสุกจะแม่
ปิ้งน้ำก็มี
คนพาอะไรเจ้าไม่ชอบเลย
พอชุภาหาบขึ้นมาเป็นไง
ห่าง ลุงแค่แบกก่อนเมียหาบ
อืม ใช่
เพราะมันกับแบกขึ้นมาของชีวิตเนี่ยค่ะ
น้ำบาปนี่ตัว
เขาได้เลือกวัดทำนะเองว่าอยู่
ตัวมันสีร่องก็ร่องเอ้ยนี่ฉันมีแต่ป่ามันด้วย
อืม ทำมันจริงๆมันวุ่นวายของมันดี
ผู้ เป็นแผ่นอยู่พี่น้องไง
เพื่อนคนปวดตรงนี้
เออ
คนปวดจะลองเอา
อู้ ยมึงไงจะอ่อนเด้
มาบ่หันกับมาเสียได้ตื่นเสียตื่นมา
พอไหมเดี๋ยวพ่อ
เอาแล้วเอาแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเราปลาเอ้ยก่อน
ปลาคอใหญ่ผู้ แม่พ่อคือชาติแม่แม่
อ๋อปลาซิว
มาถึงได้แม่
โอ้ มึงแน่มันดูมลงอ่ะพี่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันลงก่อนลูก มึงแน่ปลาซิวนะ
อาจะไปก่อน
เป็นแผ่นอยู่ โอ้ ต
เอาพ่ออ่ะ
มันชิวมันสูน
ปลาซิวยังกรุกเรียแท้นี่
มันสูน้อยอยู่
โอ้ ต
การขี้เดือนเพราะว่าขี้เดือนมันมาชี้วิตแต่ว่า
อุ ยมึงเนี่ย
เขาเนี่ยมันไม่เข้ากับขี้เดือน ไปถอกมาแล้วไปไปไปถอกให้เที่ยวก่อนนะ ป้า
โอ้
ดอกกระท้องถอกคุณว่าจะจะตายคุณว่า
มันจะเต้นดูนะพ่อ อ่ะเอาไปของอ่ะนะ
จากคนป่าบ่มีคนว่าบ่มีเพราะว่าที่เลือกเราได้ยุ่งเรา
อุ้ยปลาซิวน้อย
มีเหนือเราเลือกได้ของถ้าของกินไม่ได้นะ ป่าเที่ยวมันได้เลือกแล้ว
ตัวน้อยเลยเนาะ ได้เลย
เอาออกผ้าข้ามไป
ไปไว้แล้วพ่อ
อ้าปลาซิว
เอาด้านไหนก็ได้เลือก
เอาตัวนี้ไป
ไว้เด้อเขานักเลย ป้าคือขี้หลีได้พอเลย
บ้า
อยากย่อแล้ววัดย่อมาได้เดี๋ยวโอ้ ปลาซิว ไล่อยู่บาทละสิบโลจัก <laughs> เอาอีดีมึงแน่ ไล่รอแล้วบ่ได้ ผู้
แล้วโทรให้ยินมากที่นี่บ่มายินก็ได้แต่หน้าเนี่ยบ่เห็น
ผู้กำลังดังลงมึงแน่พี่น้องมึงแน่
โอ้
มึงแน่
เยอะเลย
มึงแน่น่ะ
มาซิวน้อยรุ่นนี้เนาะ
โอ้ อืม
โอ้พ่อแล้ว
มันมาแล้วมาแล้วเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่
เอาแนวมาขับพอดีได้พอ แม่
ยายามันได้พอ
อ๋อปริเดือกขี้เหงื่อขี้ตองพี่น้อง
ไม่ได้เลือกเด้ งามสวยอยู่
เดี๋ยวจะเอาแต่ปลาคอมันออก
น้ำนี่รอเนาะช่วยอยู่
ปลาคอ
อันนี้จะ
แม่น่ะ
ออก
ว่าน้ำน้ำป่า
พอดีก็ได้
น้ำปลา
นี่จะว่าน้ำปูน้ำป่า
เออ
ไปช่วยอยู่ไง
มันยัง ปีนั้นกะท่านได้กัดจะได้หาทางว่าปีนั้นกะว่า
ปลาคอหาเลือกได้
เอามาพี่
ทางเนื้อปลาคอ
ผู้ดาน้ำพองคือพวกหลายหนึ่งหลายเอ้ยยามัน
เออพ่อมึงเอาน่ะ
โอ้นี่นะ
อืม
มันแต่ว่ามันอยากตัวน้อยแล้ววันนี้เนาะ
แต่พึ่งจริงๆก็ มันของตัวนี้ก็ยัง
ตัวน้อยนะ
มันมีมันมีหมูได้มันเป็นบางหมูได้
ที่ว่าอ้าน่ะ
มันเป็นหมูว่า อืม
เออมันลงถึงมือมือนะ
อืม อืม
ป่ามัน
ปลาคอเลือกแต่ปลาคอ
ผ่านเดียวเลย
ปลาคอกลางคืนผมมันสิลง
ทำป่าน้อยน้อยไปนี้ทำป่าง่ายๆไปนี้มันมี
มันสิลงลายแต่เก่ากับมันกลางเว้นไม่ได้ชูไล่ได้ปลาคอ
กินกับแม่มันนี่
อู้มึงไง
กลางคืนบ่แต่เก่ากัน
สะออนเด้
อืม
มุกเนาะ
อืม
ผู้ใดมัก
มองให้
กินมกมันยัง
กินมุก
ไปมักมกเออ
มีแต่หาร่างกระทางกระคักเลย พออยู่ตัวอะไรบ่มีนี่ทองลงเกลือพึกด้วย
ใส่แล้วได้
พึกตัวแหละ
ดูแล้วมันเลยเสียเหงื่อ
พึกเองสิไปห้อนอยู่กันไม่ได้นั่นเนาะกันไม่ได้เอาเลยได้
เข้าสนามด้วย
แล้วก็คอเรื่องนู้นละ
เออ
เดี๋ยวไว้แล้ว
เรื่องแล้ว
เรื่องขำเนี่ยขำเนี่ยมาแรงร้องเพลงกันไม่เสร็จ
กระปูไว้แต่กระปูน
ร่ำสิ
อืม
เอาก็กินแล้วแหละไปสิว่าบ่ฮั่น
อืมซ้ำกินนะดิแม่
สับกินนะเอ้ยอืม
อึดจังเด้ปลานะมึงไง
แต่กูจะนอนนะ
นี่
เห็นไหม
นี่แต่พังเต้นน้ำป่า
ปลาซิวเป็นหมูเป็นหมูเป็นแผ่นแผ่นอยู่
เออ
แน่มีแต่ปลา
ลงเป็นหมู่เป็นหมู่
เจ้าเนี่ย
ซิวงามบ่ได้เลยนะ
ตัวน้อยนะเฮ้ยบัดนี้น่ะ
จำให้กูคนเข้าจริง
เออ เอาก็นี่ตัวหัวเพิ่นนะ หัวก็ได้ทองคลังอ่ะเพิ่นมาพึ่งพึ่งมาก่อนนี่ เอาตัวของเพิ่นจำเทวไว้ได้กับตัวหัวเพิ่นได้จะตุ้ยได้
มันยังเข้าไปนั่งมาอยู่
ฮ่าฮ่าโตคุณได้ของเพิ่นเองได้
เอาเอาได้ป่าคนน่ะ
เออมึงไง
เอาไปปิ้งได้บ่หรือว่าไปปิ้งเอา
เอาปิ้งสองตัวเอาปิ้งแล้วเลยเนี่ยเอาสองตัว
อืม
เอาอีกในแม่เขาวันว่าบอเอาสองตัวยาคุณตูกันนะ
ประหยัดเถอะ
คุณตู อืม
<laughs>
เอา
ประหยัดแบบนี้
เออ
ว่าจะหากบอันนี้จะมาคืออะไรนี้
กินเข่าได้นะอีแล้วมันกินเข่าได้
เรื่องนี้มัน มันเริ่มกินมากๆแล้วมันคือ
เออมากินพี่กว่า
ตอน
ข้าวร้านมากินปลาเด้อ
เดี๋ยวไปแล้วผีเลย
เดี๋ยวเลี้ยงปลาไปก่อน
เออ
มันยัดเครื่องเลยนกผือมัน
แบกขึ้นมาบ่ได้ปลาเด้อได้สิเทียแบกกันดอกหายาปูยาปลาก็มีอะไรลงแบก
มาเนี่ยสิ
เมื่อกี่ปลาลอกคือเลยวัน
อืม
ตั้งไว้ขบวนเราก็ว่าอยู่
นี้
มากว่าวานตายทั้งมา
มาหากินข้าวเราพายกันเมื่อ ป้าเด้อมาป้าเมียป้าเมียหัน เริ่มเปลี่ยนตากเมีย เริ่มจะลงแบกให้ดอก
เออให้มึงอะแล้วบอกให้ให้มัดผือไว้
ให้นะ
มากินเขาจ้ะ
เที่ยวมันที่แบกขึ้นให้มันว่า
มากินข้าวแล้วปิ้งปลา
มากินข้าวเลยมืออะไร
มากินข้าวได้มืออะไรมันให้มึงมืออะไร
ป้าบ่ไปบ้านเมืองมัว
ผู้
ผ่านเลยเนี่ยเรากัน
มันบ่รีบได้ลุงเขายังไม่ขึ้นเทิงเลย
ผู้ ปลาคอเต้นลงเด้งเด้งเด้งพี่น้องเลยเนาะ ซิว
ตู้เราท่านพยายามตัวนั้นครับบ่เราจะพยายามตัวนั้นเราจะขึ้นมา
ปลาทางนั้นเห็นปลาคอลิ้นบ่อมบ่อมอยู่ทางเราผู้
ระวังนี่
อืม
เริ่มเป็นโต้งแล้วบัดนี้ ผู้ ปลาเขาเมี่ยมเมี่ยม
เบิ่งปลาซิวกับพวกนี้ถูกเป็นเพลงโอ้พวกนี้ปลาโคนะเห็นบ่กินนี่
อู้ เห็น ผู้ ปลาตัว เขากว่าปลาในหนองบด
ปลาก็คือว่ามันคือเหนียว
คักดีอันนี้
มันเอาปลา
นะ
ซื้อกินเหยื่อได้นะ
เหนียว
เหยื่อพ่อมใน
เขาอย่างอัน
เออ
อืม
ต้นเดียว
เอาเองว่าอยู่รักมันล่ม รักมันหนึ่งลงมามันมาทางเลย
เออน่ะเด่นขึ้นอีกเด้อเฮ้ย
มันเป็นครัวมันบ่ได้เป็นครัวมัน
น้ำปลาเขาจะตีงเนาะ
เออ
มัน
มาทออยู่ในปากมัน
คัดที่กันว่าอย่างนี้มันห่าง
หมดแล้วดูที่ก็ให้มันให้มันทันมากครับ
ที่เลย
เฮ้ยมันบ่แม่นป่าบ่ว่าอันกลูกเลยนะ
มันลุกมาทางหน้าทางหน้าแล้ว
ลุ่มมาปลาเข่าพี่โน้ย
นี่เลย
อืมมันกวมเนี่ยกวมเนี่ย
ใช่อุ้ย
มา
เพื่อว่ามัน
ขึ้น
ขึ้นแล้ว
ปลา
น้ำมันค่อยนี่
อีกแล้ว
อืม
เฮ้ยอีโปตังดีลา
นี่เขาชักเครื่องที่เบื่อมันนักง่ายเหรอเยอะ
อืม
ไม่เนาะโอ้ตกใจว่า
อืม
เนื้อเลยเนื้อหนึ่งลูกเลย
คิดว่าปลาโคยัง
อืม
กำลังสิอ่ะ
อื่นก็พากันมาลงมาบอกว่าอย่างนี้ไง
เอามาโอ้งามกงกเลยครับ
อืม
ที่ว่าคำพูดที่อีกนะ
อืม
พอมาเป็นมามาหมอบ่อยหรอก
อืม
ขณะเห็นว่าปลาคอใหญ่นะสองตัวน่ะ
โอ้ดินน้ำแผะๆอยู่
น่ะ
หลายแล้วเมื่อเลยค่ะ
โอ้ยไปแล้ว
ว้าตะ
ปลาคอเนาะน่ะ
อืม
นอน
โอ้
ดิ่นอยู่น่ะ อ้าปากกระปืนกระปืน
เอากับเมย์บ่
<laughs>
ฮะ
เอากับเมย์บ่
ยังยังจะดึงหัวแผ่ได้ไหม
แพ้
ดึงลอกมั้งค่ะ
แพ้แพ้นะ หลานคือปวดแท้
แม่ทำเต้น
โอ
มันคืนแห้
คือ
้
งแน่น่ะ
มันจะคืนเอาเนาะ
แผ่ว่าแม่เจ้าดึงแผ่ว่าแม่
คืนหลายเลย
แม่ยังจะลงตรงเลยได้ไหม
แฮ่ ลงก็ลงเลยย่านค่ะ
เจ้าดึงผักนี้เด้อ
ใส่ ใส่ ตายจะว่าแพ้ แพ้ แพ้
เฮ้ย โอ้ปลาคอเต้นอยู่ข้างนั้นมัน
แพ้
ยึดมันยึดยึดเออ
อืม อืม
ผมยึดได้ว่าไปแล้ว
อืมวิทวิทวางเปลวมันน่ะ
โอ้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 
วัด
ลงตรงลงเลยเนาะ
<laughs>
ถ้ามันลงตรงแล้วคักอยู่
<laughs> บ่ลง เบิ่ง
หยิบมาแม่
แล้วปลาไปต้มนี้พาป้า
เอา
ไปจะไปจะจะ
ป้อนหือผักกระตาด
เห็นว่าใจบ่ค่อยใหญ่บ่นะ
ไหน
เอาตัวใหญ่นี่ก็
เอาปากคอใหญ่ก่อนไป
โอ้ปลาคอใหญ่ ปึ๊บ สวิงสอนเอา ปึ๊บ เพิ่นตึกจะลุ่งมาถึกบาทละโตเพิ่นยังเอาเลยนี่นะ
ละ
ตึกจะลุ่งหมดมือนะ
ดีเลย
เอาบ่ได้เบิดได้ละหลายๆยาว
เอาวันเอาไปบ่ใหญ่วะเขาไปบ่น้ำปลาก็ใหญ่วะ
เอาเอาปลาคอใหญ่
ฮะน่ะ
เอาปลาคอใหญ่
ลงมาอีกเดี๋ยวผ้าเมื่อกี้นี่
โอ้โหนะ
อืม
อย่าวะ
แปะเลย
นี่มาที่นะ
มามัน
แพ้โอ้มันขึ้นเลยน้องพ่อหันว่าอะไรตรงนี้
เออ
ถ้ามันแหล่นะมันลง
น่ะแม่โอ้ตัวใหญ่แค่นั้นน่ะ
ลงอีกอะ
อืม
บ้านบ้านทางนี้ยังทันได้สอบสิ
งามัน
อืม
อืม
ยังนั่นลงอีกได้
โอ้ใหญ่ค่ะแค่นี้
เอาปัวหัวมันปอนลง
เดี๋ยวก็ได้แล้วทำถูก
แกงใช่ไหมบัว
กับแกงเนี่ยดิ แกงใหญ่ที่ได้เช้านี่สามตัว แต่คืนนี้
ใครทวันไม่ได้เลือกขี้เหนียวขี้ตองเนาะ
อืม
เลือกขี้เหนียวมันก็เป็นลมได้บ่
ไหว
คือป้าแล้วจะเป็นลมแต่อย่ามองกับผู้เชียนไปแล้วเนี่ย
อืม ไปรับไปซักรับไปซื้อเอาแล้ว
ไหว หาเสียเก็บของเธอดูเพื่อนนั่นเชี่ยวชาญจะครบแล้วเนี่ย
ซื้อยามองมาเม่นแล้วบ่เป็นลม เอาไปใช้
ตัวใหญ่เฮงอะดี โอ้โหดีได้พอ
คุณเราก็เอาปลา มาเลือกอีกผมผม มาเลือกอีก
อื
อืมเนี่ยเอาสวีขังแม่นะแม่แม่
ปลาเรือเต้นเสตา
เออ
อ้าปลาซิวเนี่ยแทนมันลงมาอีกอ่ะ
อืม เรือเต้นเสตา
นั่งพาพาคนนั่งคนนั่งมาพอดีเอาต่ออยู่
อืม อืม คอยเสียกมึงแล้ว
เอาละแม่ไปอยากได้บ่
เอาละแม่ พกกระสินมึงอ่ะเด้อ
แม่แม่แม่ตัวใหญ่ฮะ
โอ้ยเอาบ่สัน
จะอ่อนเลย
กี่นี่เนาะ
โอ้ว้าว
เขาก็เนี่ยเขาอะไรอยู่เลย
อืม
พอดีโผล่มาที่ โผล่ใหญ่ล่มนะ
อีหลามันปวดได้มันแหงวะ
ใหญ่ล่มวะ
เออเอามันร่างคุยเนาะแล้วกัน
เออ
น้ำลายเลย
เจ้าบาท
น้ำลายปลามา
โลกผืออยู่มากินปิ้งปลาน้ำมูวะ
เจ้าปวดปวดใช่สิมือนี่
เออ
ย่างหัวไปแล้วไป
น้ำมันตัวหัวเรือแรก
ไปปลาใช่ไหมอยู่
ง่ายดีก็พูด
โอ้คุณนะ
โอ้ตัวใหญ่แท้ โอ้ยันมันเต้นขวมแน่เนาะ มันดงหูจะรวยนะใครอยู่
ที่ว่าคำผลหมดโต๊ะนั้น
เมืองเจ้าพาจะด้วยนั่นก็ถือเจ้าพาคืองงแงกงงแงกได้พา
แจ้งกันที่มาเยี่ยมหาว่าขับรถไถไปได้
นี่เลย
ที่ออกมาจอดหันเลยที่ทำมันเครื่องนั่งเท้า
มาภาษานี้
หมดแล้วมาอืม
มันลงอยู่ว่าทางนั้น
มา
เนี่ยมันหัวลงเหรอ
เอาข้าวเพิ่ม
มันน้อยๆนี่แหละ
บอก
ไหน
ไหนพอมาพอดีเลย
เอออย่าหรอกจ้ะ โอ้
ได้ขึ้นอีกแล้ว
เต้นหมูเปียวเปียอยู่ สิได้แต่บ่มีโนดเอย เน็ตโดดให้ป้าลุงเมืองตอนนี้
ปลาบ่นะ
จำเมืองเฮือนผู้
ปลาขาวจะตีนด้วย
อืม อู้ไปซิวเต้น
ไปไว้พอไว้ไว้พอคนใหญ่ครับ
มันดีดน้ำ
ไปลงเอาใหญ่แท้อาจารย์บ่
เพราะนั่นเต้นตึ้มมันเต้าร่มตึ้มอย่างนี้เลย
อืม
ยืนอยู่พอดี
ตื่นอยู่ปะติ
เฮ้ยปั้มกันก็ปลาดิบขึ้นเลย
คิวนี่แท่นยุ่งได้ไหม
ลงเอา
นี่พอมา
ให้มันลงก่อนอืม ญาติได้เอาเอาแล้วนะสาแล้วเนาะ
ย่อเมื่อกี้นี่ได้
ยกที่นี่เลย
เออเอาเดี๋ยวนี้นะ ของมัน
แม่ปลาซิวน่ะมันลังลงบูวึ่มอยู่นะ
เฮ้ยมาเอาละไม่ใช่ยิง
โอ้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 อีแม่
โอ้ยดังเลย
เฮ้ย เอาเอาแบบนี้ถ่ายอยู่
มากินนะแม่ กินได้จากมือ
ตรงนี้ตรงนี้
อย่าดึงมาทางแม่แม่ดึงไปทางใต้
แต่นี่กับมึงเนี่ย
แทนจัง
ดึงไปทางใต้พุ่น
นั่น
มา โอ้มึงเนี่ยตัวนี้กะ
เออ
มันว่าจะน้ำผือกูเกลียดเลย
โอ้ยแม่เอานะแม่ตัวนี้นะ
เอาหน่อยแม่ดึงมาเลย
บ่รอด ปะทางน่ะ
อ๋อมันก็ม่วนแล้วเนี่ย เออฉันสิโฮเจ๊งโฮเจ๊งงอยู่วะ
เนี่ยนะไป
นี่เขากินเหยื่อเนาะ เอ้าฉันปลาโคกินดีด้วยวะ
บ่
เจ้าเพิ่งนะ
ปะคอลงรีบลงหันนะ
วู้มึงเนี่ยหาปลาซิวหาเป็นโมเป็นโม วู้มึงแน่มึงแน่มันดูมลงนะ
มันดูบลง
น้ำหากระดังมา
อืม
โอ้จะเดี๋ยวนั่งเอารถมือเลยเนาะ
ใช่นะ
เอ้า
โอ้ปลามึงเนี่ยมึงเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ยปลาอู้
แต่พอมันลงมาอีกแต่พอดึงเอาขางนี่
หากันมากินข้าวพี่น้ำก็อย่างนั้น
<laughs>
ว่าเรื่องงู
มึงเนี่ย โอ้คักแท้นี่
นี่นี่ว่าจะเอาปลา
เฮ้ยเราคงที่ไปกินกันไหนไป
กินได้ไหม
บ่อิ่มเด้
ยังเบิดหัว
ว่าอยู่ผือได้ผือผืออ่อนๆหน่อยๆไอ้
แม่นี่แม่ ถอกไว้ไว้แม่นี่
มันหากระเกิดก็อยู่ที่หามือก็จากมาลก
ถอกออกแม่ว่าพื้นให้มันไปไม่ถอกไว้ไว้
อ้าเพื่อมันเกิดกะที่หามือมาลกบัดกระบดอีก
เอาอีกได้
ทอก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 
แม่บุ้งนี่
แม่พากันกินแม่ถึงพักกิน
บ่ได้เห็นหัวหน้าบุ้งนี่
ลงคักลงแน่แท้เนาะ
ถ้าเพิ่น
ไว้ไว้นะแม่
ลานจ้ำให้
เอาเฮ้ยนะ
เจ้าบ่ปิ้ง
ยอมเมื่อกี้ดิเอาคือเดียว
เจ้าจะปิ้ง
ปิ้งเอาไม่ก็ได้น่ะ
เอ้า
ผ่าลึกมาเด้อ
กินลายปานไหนก็ไปกินกินก็ว่ามันจ้ำให้มันทาน
กูถึงเมื่อให้ลาน
อู้สะอ่อนเด้ เอารถเอารถ
ให้เพิ่นลุกให้กระลาบลา
อันนะ
ผู้ใดอยากได้อยากได้ชวดพี่น้องมึงย่อเองรถผู้
อันนะ มึงงอก็ได้แล้วกูเฮ็ดกระเตงเครื่องกระต้ากูรถแล้วหา เอาไปเลยจะรุ่มน้ำถือพ่ออันน่ะ
อันย่อกินนี่ได้
เขามานอนบ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เฮ้ยเนาะ
เดี๋ยวได้ย่อกินนี่ได้
มึงเนี่ยย่อยังบ่ทันท่านน่ะว่างไว้ซะ
นี่กับเมื่อ
เด้อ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 
โอ้ยไปเด้อหักแล้วนะบุ้งนี่
อ่ะเอาให้อ่ะ
เอาพอ
อู้ยมึงเนี่ย ขนาดย่อเมื่อกี้นี่เอง
พี่พี่พวกที่ปาดน่ะ
เอากินนะแม่ กินนะกินนะแม่
เต็มบ่ได้กระทังว่ะ
อู้ยมึงเนี่ย คักแท้เนาะย่อเมื่อกี้นี่เองนี่
แม่น
หักปลาซิวพี่น้องเนาะอุ้ยมึงไงได้อยู่บาทละหาโล บาทละหาโลนี่
ได้แล้วนี่
กินนี่ได้เอาอีกได้น่ะลงอีก
โอ้พ่อนี่พ่อ แค่นี้
อ้าวกับไพ่สิให้ย่อด้วยเนาะย่อเทื่อละบาทสิเด้
มากระตา หลาย
โอ้ยเหิงจังย่อมันก็กระตาได้กันหนึ่งเหิงจังย่อน่ะ
อ๋อ โอเคฉันเนาะพี่น้องไงป้าจ่อยสิจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวสิเมื่อเอาโทรศัพท์เครื่องนั้นมาถ่ายพี่น้องเนาะเครื่องนี้มันเน็ตมันซ่าเนาะโอเคเนาะ
แขกยาได้ไปให้เที่ยว
ป้าพี่น้องเอ้ยมากินปลาเด้อปลาลุงเอ้ยเนาะไปแล้วก้าวเข้ามาสบายดี
ไปแต่เที่ยว